เอาแล้วพี่ FC ขอเพลงแต่งงานเถอะน้อง เพลงมันได้ไง นั่นแหละ แต่งงานเถอะ เอ็นดู สาวปายอย่างนี้ ทุกคนเดี๋ยวนี้นางแบบว่าเนาะ นางชมบ่อยธนดลชอบแหย่เขาไปโอดิโอเหมือนจะโกรธ แต่ก็ไม่ค่ะ ยิ้มหัวเราะชอบใจ เขาชมสวยไง เพื่อนชมสวย เอ็นดูอ่ะ ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี ธนดลแบบ รู้ว่าแหย่เขานู่นนี่นั่นกลัวเขาจะโกรธก็แบบ แต่บุ๋มเชื่อว่าธนดลรู้ว่าปายไม่โกรธหรอก นางถึงกล้าเล่นเนี่ย นางถึงกล้าเล่น สาวปายอย่างเงี้ย สวยอย่างเงี้ย มีครบ แต่งงานเถอะน้อง แต่งงานเถอะน้อง เพลงมันได้อ่ะ พี่ FC ของไง เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ พี่ FC ท่านนี้เคยไปที่ ตอนที่ นั่นแหละจำไม่ได้อย่าพูดเถอะ บุ๋มเอ้ย น่ารักมากทุกคน แต่งงานเถอะน้อง จบ
ยอมรับเด่นเขาเวนรออันลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ เดี๋ยวพี่จะขอรับมาอีกแล้วโอ้ เชิบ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 
โอ้โห
ไปฟังแกดิแกจะมาทำอะไรน่ะไป
โอ้ ทำอะไรครับพี่สวัสดีครับผม
พอดนตรีมันขึ้นอ่ะ มันคิดถึงทำไมน้องไม่
ไปนั่งที่เลยไปนั่งที่ ไปนั่งที่เลย อติมาพี่จนเจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนซ้อมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเออเคยมันสะใจ
เราลงมาแล้ว
กลับมาเสียเธอคนดี
เราไปรับเอาไป
มารักพี่ต่อ
ขอเพลงแต่ละเพลงไหม โอ้ย
พี่ยอมรับเด่นเขาเวนเราทำไมน้องไม่แต่งงานที่คนหัวพี่ถ้าไม่มีพ่อเดี๋ยวพี่จะขอทำไมน้องไม่แต่งงาน
ทำไมต้องไปแต่งงาน อุ้ยขอแต่ละเพลงไหมไป
เอ้าทำไมน้องไม่แต่งงาน
เฮ้ยอยู่เป็นปะ ตัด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 
ผมเต้นท่าแบบคุณเนี่ย
โอ้ย
ทำไมน้องไม่แต่งงาน เฮ้ย
เท่าไหร่ สองโสดความเศร้าไปดาวใจ
ไม่เหงาใจพลอยใครเล่าหนา บัดเดียวก็แก้เกิดได้ เรื่องรักขึ้นคานคอยท่า ใครจะมาเมียมองและไม้ตาในเลยชลาหย่อนยานบอกแต่งงานก็แต่งงาน
แต่งงาน เพื่อ
อย่ามัวแต่มองหาผ่านเดี๋ยวตายไปยกมาบานไม่สงสารอดเป็นรันเลยเนาะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการไปคนหล่อ อารมณ์ร่างของใบก็สวยพอ
ย้อยรอครับ โอ้ยหลายเทื่อแล้วนะหลายเทื่อแล้วนะ
ขอแต่งงานเถิด
หลายเทื่อแล้วนะ
อย่ามัวแต่มองไปคนหล่อ เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดเป็นฝันเลยเนาะ
เออ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการไปคนหล่อ อารมณ์ร่างของพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกับสาวไป
เออ โอ้ย หลายเทื่อแล้วนะหลายเทื่อแล้ว เออ
เชิบเชิบ